ที่พร้อมชมแล้วผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใน 100 วัน EP 2 นี้ผมได้ทำอะไรไปบ้างครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในตัวเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 3 ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ 100 วันกับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการปั้น ID ใหม่ของผมนั่นเองสำหรับซีรีส์ 100 วันนี้ผมสำหรับใครที่ติดตามมาถึง EP นี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะผมสำหรับใครที่พร้อมชมแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใน 100 วัน EP 2 นี้ผมได้ทำอะไรไปบ้างครับผมเปิดซีรีส์มากับการฟาร์มเลเวลเลยครับผมสำหรับการฟาร์มเลเวลในรอบนี้ผมเลือกที่จะไปฟาร์มด่านพิเศษนั่นเอง ซึ่งด่านพิเศษที่เราฟาร์มในรอบนี้ผมเพื่อที่ผมจะมาอัพเลเวลนั่นเองทำให้ผมอัพเลเวลขึ้นไปจนถึงเลเวลระดับหนึ่งเลยผมสำหรับด่านพิเศษที่ผมเล่นด่านนี้ก็เป็นดาวเคราะห์นั่นเองสำหรับดาวเคราะห์โคลาโบในรอบนี้ก็ถือว่าได้ EP ค่อนข้างที่สูงมากผมทำให้ผมขึ้นไปอยู่ที่เลเวลป้ายเหลือง 99 เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับตอนนี้หลังจากที่ผมขึ้นป้ายเหลือง 99 เสร็จนะผมก็ได้ทำการตะลุยด่านไปเรื่อยๆ จนผมอัพเลเวลขึ้นไปที่เลเวล Master M นั่นเอง หรือว่าหลายคนเรียกกันว่าเลเวลป้ายแดงผมเนื่องจากว่าเลเวลนี้ผมก็มองว่าเป็นเลเวลที่ค่อนข้างที่สูงเหมือนกัน ผมก็เลยทำการฟาร์มไปเรื่อยๆผมสำหรับเลเวลป้ายแดง หลังจากที่ผมฟาร์มเลเวลป้ายแดงเสร็จผมก็เลือกที่จะมาทำกิจกรรมเอง ซึ่งกิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรมบังคับผมซึ่งถ้าใครที่เพิ่งสมัคร ID ยังไม่เคยเล่นด่านวิ่งมาก่อนผมก็จะมีการให้เราไปเล่นด่านวิ่งนั่นเองก็สำหรับด่านตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน เราก็ไปเล่นด่านวิ่งตามที่ตัวเกมได้แนะนำมาผมหลังจากที่เราเล่นเคลียร์ด่านต่างๆเสร็จเขาก็ให้เราจัดทีมเพื่อเอาไว้วิ่งนั่นเอง หลังจากที่ผมจัดทีมเอาไว้วิ่งเสร็จปุ๊บผมก็เลือกที่จะมาทำการทำ quest นั่นเอง หลังจากที่ผมทำ quest เสร็จผมก็ไปที่ตู้กาชาเพื่อไปเปิดกาชาตามล่าของตู้เพิ่มอากาศคู่เทพนั่นเองผมสำหรับคู่เทพในรอบนี้ก็เป็นตัวของชากะกับแจ็คเดอะริปเปอร์ผมก็บอกได้เลยว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ควรค่าแก่การเปิดผมสำหรับ ID มือใหม่ก็ควรวางแผนไว้ผมว่าจะเปิดเกียร์หรือว่าจะเปิดเรนเจอร์ผมสำหรับการวางแผนของผมผมจะเอารูบี้ไปเปิดเกียร์ส่วนเรนเจอร์ผมจะเอาตัวกาชาเปิดนั่นเองถ้าได้ก็จะ หยุดแล้วผมแต่ที่ผมเปิดมาทั้งหมดทั้งสิ้น ผมเปิดไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจว่าไปฟาร์มเลเวลต่อในการดัน ด่าน stage พิเศษนั่นเอง หลังจากที่ผมไปดันด่าน stage พิเศษเสร็จปุ๊บโน่ตาราง login ผมก็ run มาอีก 1 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในวันนี้ผมได้รับตาราง login มาเป็นตั๋วกาชา5ใบนั่นเอง หลังจากที่ผมรับตั๋วกาชา5ใบมาเสร็จผมก็เหมือนเดิมเลยผมก็ไปทำการเล่นด่าน stage หลักเพื่อรับตั๋วกาชาเพิ่ม ซึ่งตั๋วกาชาตรงนี้ก็เป็นตั๋วกาชาจากการเคลียร์ด่าน stage หลักนั่นเองก็จะได้ตั๋วกาชามา ถ้าเราผ่านด่านนั้นๆผมสำหรับมือใหม่ใครที่ยังไม่รู้ผมสำหรับด่านไหนที่มีภารกิจหรือว่ามีกบ ultra กบแดง หรือจะเป็นตั๋วกาชาผมถ้าเราเคลียร์ด่านนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รับรางวัลในด่านนั้นเลยนะผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ดีมากๆสำหรับสายดองผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็ไม่ควรพลาดแน่นอนผมสำหรับตรงนี้หลังจากที่ผมเคลียร์ด่านเสร็จผมได้รับตั๋วกาชามาเสร็จผมก็เลือกที่จะมาทำการเปิดกาชาตามล่าตู้เพิ่มโอกาสกันต่อผมบอกเลยว่าการเปิดในรอบนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะผมเหมือนทุกครั้งที่ผมเปิดเลย ผมเปิดไปทั้งหมด 25 การ์ดผมแล้วผมประกอบการที่ผมได้ในรอบนี้ ผมได้เกลือมาเป็นกองเลยผมแต่ผมก็ไม่ย่อท้อผมผมเลือกที่จะไปตะลุยด่านดาวเคราะห์โคลโบนั่นเอง หลังจากที่ผมตะลุยเสร็จปุ๊บผมก็เลื่อนระดับมาอยู่ที่ระดับป้ายแดง 99เป็นที่เรียบร้อยหรือว่าหลายคนเรียกว่า Master M 99นะผมหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จผมก็เลือกที่จะฟาร์มเลเวลต่อยาวๆเลยนะผมEP นี้ก็น่าจะเป็น EP แห่งการอัพเลเวลนั่นเอง หลังจากที่ผมเล่นด่านพิเศษเสร็จเรียบร้อยผมเลเวลผมก็พุ่งกระฉูดไปที่เลเวลป้าย S เลยผมบอกเลยว่าเลเวลตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเลเวลที่ค่อนข้างที่สูงเหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็ login run ตารางใหม่เป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้รับทางด้านของตาราง quest พิเศษหรือว่า quest comeback ผมก็ได้เป็นตั๋วกาชามาอีกนั่นเอง หลังจากที่ผมได้ตั๋วกาชาผมเหมือนเช่นเคยเลย ผมก็ไปหยอดตู้กาชานั่นเอง แต่ว่าในรอบนี้ผมผลประกอบการที่ผมได้ก็ไม่ต่างอะไรจากรอบเดิมๆเลยผมคือการได้ Ranger ที่ค่อนข้างที่เกลือหนักมากๆผมหลังจากที่ผมทำตรงนี้เสร็จผมก็เลือกที่จะไปรับ ruby จากการปิดลีก PVP สำหรับ ID นี้ผมจบอยู่ที่ลีกเงินก็เลยได้ ruby ค่อนข้างที่น้อยผมก็เลยตัดสินใจว่าไปทำภารกิจเหมือนเดิมละกัน ก็คือภารกิจในการฟาร์มเลเวลของผมนั่นเอง ผมก็เลือกที่จะไปฟาร์มเลเวลเรื่อยๆผมบอกเลยว่าช่วงนี้ก็จะเห็นผมฟาร์มเลเวลค่อนข้างที่เยอะมากๆ หลังจากที่ผมฟาร์มเลเวลเสร็จผมตาราง login ผมก็ run ไปอยู่ที่กบแดงผมสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมตาราง login ผมถึงไปไกลขนาดนี้ ที่จริง ID นี้ผมเล่นทุกวันผมแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าผมไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปนั่นเองสำหรับตรงนี้ผมสำหรับเข้าเกมมาตัวเกมก็มีการแจกรางวัลจากด่านวิ่งผมแล้วก็มีทางด้านของบอส raid ตัวใหม่มาด้วย ซึ่งบอส raid ในรอบนี้ก็เป็นตัวของซีโร่ฟุคุนั่นเอง ก็ตัวเกมก็ได้สอนผมก็สอนทั้งหมดเลยว่าต้องทำอะไรบ้างต้องจัดแบบไหนบ้างสำหรับมือใหม่ไม่ควรข้ามผมต้องอ่านให้ดีๆก่อนผมเพราะว่าตรงนี้เขาค่อนข้างที่สอนละเอียดมากๆ หลังจากที่ผมทำตรงนี้เสร็จผมก็เลยไปผลิตน้ำยาแห่งสายพลังผมหรือว่า น้ำยาแห่งพลัง 3 ดาวขั้นสูงนั่นเองสำหรับตรงนี้เพื่อปลดล็อกภารกิจที่ผมทำ quest มาตลอดระยะเวลาที่ผมเล่น ID นี้ผมก็ถือว่าเป็น ID ที่เล่นมานานมากๆผมแล้วก็ทำ quest ก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมหลังจากที่ผมทำ quest เสร็จผมก็เลือกที่จะไปทำ quest อื่นๆแก้เบื่อผมก็คือไปทำการเล่นด่าน stage พิเศษ stage หลักเรื่อยๆฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆจนกว่าวัตถุดิบผมจะผลิตเสร็จนั่นเองหลังจากนั้นผมวัตถุดิบผมก็ผลิตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็มารับภารกิจหลังจากที่ผมรับภารกิจเสร็จก็มาทำ quest พิเศษผม quest ตรงนี้ผมก็มาเปิดกล่องนมชิ้นที่ผมได้ชิ้นแรกก็เป็นขนนกต่อไปก็เป็น300 ruby หลังจากนั้นก็ได้เหรียญอีก1ล้านผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆเลยหลังจากที่ผมได้ทำการรับ quest เสร็จผมก็เลือกที่จะมาเล่นโหมด PVP เพื่อดัน ID นี้ให้ไปอยู่ลีกที่สูงกว่านี้ผมเนื่องจากว่า ID นี้ผมค่อนข้างที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นผมก็เลยต้องตัดสินใจมาทำการดันลีกในรอบนี้นั่นเองซึ่งการดันลีกของผมก็อาจจะเจอทีมเก่งบ้างแล้วก็ไม่เก่งบ้างผมแต่ผลสุดท้ายที่ผมดันขึ้นผมก็ดันขึ้นลีกเป็นลีกเงิน2เป็นที่เรียบร้อยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดันมาอย่างยาวนานเหมือนกันหลังจากที่ผมดันลีกเสร็จแล้วผมก็เลือกที่จะไปปั๊ม ruby ด้วยการไปเล่นด่าน stage พิเศษนั่นเองด่านที่ผมเล่นก็เป็นดาวเคราะห์คอลโบเลยผมก็เล่นยาวๆจนผมอัพเลเวลขึ้นสูง มากๆผมบอกเลยว่าผมอัพเลเวลไปไกลมากๆเลยหลังจากที่ผมอัพเลเวลผมมาในระยะเวลาหนึ่งผมก็ได้ทำการเลื่อนระดับเลเวลเป็นเลเวล Ultra Master หรือว่าเลเวล U เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ถือว่าเดินทางมาอย่างยาวนานแต่ผมก็ได้ทำการอัปเกรดเป็นเลเวล U เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับซีรีส์นี้ผมก็ค่อนข้างที่ยาวนานเหมือนกันผมได้ทำให้ ID นี้ผมขึ้นมาอยู่ที่เลเวล U เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมไม่รู้ว่า ID นี้ผมจะดันไปถึง L ได้ไหมแต่ผลสุดท้ายแล้วก็น่าจะไม่ถึงเนื่องจากว่า ID นี้เล่นเพียงแค่100วันนะผมก็สำหรับ100วันนี้ใครที่อยากเห็นเลเวลผมไปถึงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกันก็สามารถเดาได้เหมือนกันผมสำหรับ EP 2 นี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะผมและอีกอย่างหนึ่งผมก็ขอฝากไว้หน่อยละกันสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS นะผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่มารุช็อปกันได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าถูกสะอาดปลอดภัยแน่นอนผมแล้วก็การันตีความปลอดภัยเพราะว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า3ปีแล้วได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลยนะผมสำหรับร้านมารุช็อปนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับ EP ที่2ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสำหรับ EP ที่3กับ EP ที่4เดี๋ยวเราติดตามกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ID นี้แบบรัวๆกันเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ใหม่ๆช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ